สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball vck นะครับคลิปนี้จะพาไปดู F สามสิบ สามสองศูนย์ i Stage สอง นั้นเพื่อนนี่เลย นี่ คันนี้ก็อยู่ประมาณ สามร้อยสอง แรงม้านั้นเพื่อนคันนี้ก็มีจูนเครื่องจูนเกียร์มาด้วยเนาะก็ stage สอง แต่ว่าคันนี้เอาจริงเคยดันไปได้มากสุดประมาณ สี่ร้อย แรงม้านะเพื่อนแต่ว่าน้องเขาก็เคยเครื่องพังมาแล้วนะเพื่อนก็เน้นเหนียวๆไว้ก่อนประมาณ สามร้อยสอง แรงม้าเนาะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดค่อยมาติดตามนั้นเพื่อนว่า F สามสิบ คันนี้เจ้าของรถทำอะไรไปบ้างนั้นเพื่อนเป็นไงหล่อไหมที่สำคัญคือมันเป็นสีเดิมนั้นเพื่อนย้ำว่าสีเดิมนะเป็นแดงเดิมโรงงานนั้นเพื่อนเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามเนาะว่าคันนี้มีของแต่งอะไรบ้างเห็นแบบนี้ของแต่งเป็นล้านนั้นเพื่อนเนาะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมเจ้า F สามสิบ คันนี้กันเลยครับผมไปไปครับทุกคนไปชม F สามสิบ Stage สอง กันแล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยน้องปื้มสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พี่ขอมาชม F สามสิบ เราหน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมให้ปื้มแนะนำหน่อยคันนี้เป็น bmw F สามสิบ ตัวไหนปีไหนปื้ม
ตัวนี้เป็น F สามสิบ ปี สิบห้า ก่อน lci ครับ แล้วก็แปลงไฟหน้าไฟท้ายมาเป็น lci
อ่าครับผม
นะครับ แล้วก็มี part รอบคันครับคันนี้
ไฟหน้าไฟหลังก็คือเป็นตัว lci ถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ part รอบคันก็จะเป็น เอ็ม สาม เนาะ
ครับ
อ่าครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ด้านหน้านิดนึงนั้นเพื่อนว่าคันนี้ F สามสิบ มีทำอะไรบ้างก็อย่างด้านหน้าก็จะเป็นกันชนด้านหน้าของ เอ็ม สาม เนาะแล้วก็จะมีพวกลิ้นคาร์บอนต่างๆนะก็คืออันนี้จะเป็นติดตั้งเพิ่มมาเนาะแล้วก็จะเป็นกระจังหน้าก็คือจะเป็น เอ็ม สาม นะเพื่อนแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็น lci นะครับอ่ะฝากระโปรงเราเปลี่ยนเพิ่มด้วยถูกไหมเพิ่ม
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเอ่อ
อ่า
จี ที เอส ครับ
อ่าครับผมก็คือเป็นฝาทรง จี ที เอส นั้นเพื่อนต่อไปพี่ถามเรื่องสีนิดนึงเพิ่ม
ครับ
ปกติพี่ไม่ค่อยเห็นใครที่แบบขับรถ บี เอ็ม ที่แต่งหนักๆแล้วก็ทำเป็นสีแดงเลยอ่ะอันนี้ทำไมถึงชอบสีเนี้ย
อ๋อ คือเป็นสีประจำวันเกิดดีกว่าครับ
อ่าครับผมอ๋อ
ชอบสีแดงด้วยครับ
ครับผมครับผมก็คือคันนี้เป็นสีเดิมศูนย์เนาะ
ใช่ เดิมครับเป็น
ก็คือเดิมศูนย์เลยก็คือ
Red Melbourne ครับ
อ่าครับผมก็คือเป็นสีแดงแดงแบบนี้เลยนะเพื่อนเอาจริงก็ถือว่าหายากเนาะปื้มเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมแดงแบบนี้ที่จะแต่งหนักขนาดนี้นั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงอย่างคันนี้เราก็เปลี่ยนล้อมาด้วยถูกไหมปื้ม
เอ่อใช่ครับ คันนี้เปลี่ยนล้อมาเป็น วี เอ็ม อาร์ ครับ
เป็นล้อตัวไหนอะ
เอ่อเป็นล้ออเมริกาครับ
ล้ออเมริกาเอ้ยผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะเพื่อนแบรนด์นี้ก็คือเป็นขอบสิบเก้าหน้าหลังเนาะ
ครับ
ครับผมทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์เนี้ย
เอ่อจริงๆผมชอบรถให้มันดูเป็นทรงอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าครับครับครับอ๋อครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่ฟอร์ดเนาะเป็น full form เนาะ
ใช่ครับ
ถูกไหมก็คือเป็นล้อชิ้นเดียวนั้นเพื่อนโอ้โหแต่เอ้ยแต่ก็สวยดีนั้นเพื่อนสวยนะครับผมโอเคแล้วก็เปลี่ยนเบรกเพิ่มเนาะ
ครับ เบรก Emperor ครับ
เพิ่มเนาะ ครับผมเบรกเอ็มเพอร์แต่ว่าเราก็เลือกเป็นสีน้ำเงินเนาะ
ใช่ครับ
ก็ให้มันดูตัดกับสีรถถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผมแล้วก็ผ้าเบรกอ่ะเมื่อกี้ผมแอบเห็นนะก็คือเปลี่ยนผ้าเบรกเพิ่มเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือเป็นผ้าเบรกเขียวก็คือเป็นของ Nexter ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าครับผมแก้มตรงนี้เปลี่ยนเพิ่มนั้นเพื่อนก็คือจะเป็นแก้มของ เอ็ม สาม เนาะ
ครับ
ครับผมต่อไปผมให้ดูช่วงล่างนิดนึงนั้นเพื่อนคันนี้เนี่ยคันนี้เราใส่ช่วงล่างของอะไรอะเพิ่ม
เอ่อ บี ซี ครับ
ช่วงล่าง บี ซี feel ประมาณไหนช่วงล่างนี้
ใช่ feel ผมว่า นุ่มครับ
อ่าครับผม
นุ่มมาก แล้วก็เวลาวิ่งในความเร็วสูงผมว่ามันเกาะดี
อ่าครับผม
ใช่ครับ
เอาจริงผมก็ไม่ค่อยได้ยินชื่อนี้นะเพื่อนโช้ค บี ซี นะราคาแพงไหมปื้ม
ประมาณสี่หมื่นได้ครับ
ประมาณ สี่หมื่น
โชค
นะเพื่อนสำหรับช่วงล่าง บี ซี นะครับเอาจริงก็ถือว่าไม่ได้เตี้ยเนาะของเราเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือไปไหนก็ไม่น่าติดเนาะปื้มเนาะ
นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงอาจจะต้องตะแคงนิดนึงนะเพราะว่ามันมีลิ้นหน้านั้นเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูของแต่งเพิ่มนิดนึงนะเพื่อนก็กระจกมองข้างก็จะเป็นของ M เนาะ
ใช่ครับ
อ่าก็จะเป็น เอ็ม สามนั่นเพื่อนครับผมแล้วก็ผมแอบเห็นก็คือหลังคาตรงนี้เราไม่ได้เปลี่ยนเนาะปื้มเนาะก็คือเราใช้วิธีการแรปเอาถูกไหม
เอ็มสาม ครับใช่ แว็บ ใช่ครับ
ก็คือจะเป็นลายคาร์บอนนั้นเพื่อนแบบสี่ สี่ ดี ถูกไหมอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนก็คือแบบสมัยเนี้ยมันมันเหมือนมากกันเพื่อนสี่ดี
ใช่ครับ เออตัวตัวนี้จะเป็น แปด ดี ครับ
อ๋อ แปด ดี แล้วเหรอโอ้โหสมัยนี้ผมเพิ่งรู้นะเพื่อนก็คือเป็นเป็นสติกเกอร์แบบ
ใช่
แปด ดี นะคือผมไปดูดิมันเหมือนคาร์บอนจริงๆมากเลยนะเออจะสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูช่วงท้ายนิดนึงนะเพื่อนนี่ด้านท้าย อย่างด้านท้ายคันนี้เราทำอะไรบ้างอ่ะเพิ่ม
ด้านท้ายตัวนี้ก็เป็นกันชนหลัง เอ็ม สาม นะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ ติด ducktail ครับ
อ่าครับผม
มีท่อ
อ่าครับ
ดิฟหลัง
อ่าครับ
ใช่ครับก็ประมาณนี้อ้อแล้วก็มีไฟ แ lci ครับ
อ่าครับ อ่าเดี๋ยวผมไล่ให้เพื่อนดูแล้วกันเนาะมีชิ้นไหนบ้างก็เป็นไฟท้าย lci ถูกไหม
ใช่ครับ
ไฟหน้าไฟหลัง lci นี้คือเราเบิกศูนย์ได้เลยถูกปะ
เบิกศูนย์ครับ
ก็คือไม่ต้องแปลงเนาะ
ไม่ต้องแปลงครับใช่
ไม่ต้องแปลงมันเป็นปลั๊กตรงรุ่นของ เอฟ สามสิบ อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับ
อ่าสำหรับใครที่ เป็นไฟหน้าก่อน lci เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้นะเพื่อนทั้งไฟหน้าไฟหลังเนาะแล้วก็จะมีตุดเป็ดก็คือเป็นคาร์บอนเนาะเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
ตุดเป็ดคาร์บอนกันชนหลังก็คือเป็น เอ็ม สาม เนาะ
ครับ
เอ็ม สาม เลยแล้วก็ดิฟเป็นคาร์บอนปะ
ดิฟไม่ครับ
อ๋อก็คือจะเป็นดำเงาเนาะจะเป็นดำเงาโอเคแล้วก็จะเป็นท่อทั้งเส้นถูกป่ะเพิ่ม
ใช่ครับ ท่อทั้งเส้นครับ
อ่าครับผมอันนี้เราเดินไงเนี่ยท่อ
เดินตั้งแต่ ต้นเอ่อทั้งเส้นเลยครับเต็มเส้น
อ่าก็คือเปลี่ยนตั้งแต่ downpipe มาเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่ downpipe เส้นกลางไม่มีหม้อพักจนมาถึงหม้อพักหลังเลยนะเพื่อนอันนี้ขนาดกี่นิ้วอ่ะเพิ่ม
ใช่ครับ สามนิ้วเต็มเส้นครับ
ก็คือสามนิ้วทั้งเส้นเลยนะเพื่อนอ่ะรอบคันประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวผมพาไปดูภายในเพิ่มเติมเนาะว่าอย่างภายในคันนี้มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงเพื่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงนะสำหรับ เอฟ สามสิบ คันนี้ อย่างภายในคันนี้เราทำอะไรบ้างอ่ะเพิ่ม
ภายในมีแค่เปลี่ยนพวงมาลัยครับ
อย่างเดียวเลยถูกไหม
หุ้มใหม่ใช่ครับ
อ่าครับผมภายในอันนี้ผมถามเพิ่มเพิ่มปกติรถสีแดงอ่ะเบาะเขาจะเป็นดำคลิปแดงอย่างนี้เลยใช่ปะ
ใช่ครับเดิมๆเลยครับ
อ๋อก็คือเดิมๆเขาจะเป็นแบบเป็นคลิปแดงตรงนี้เลยนะเพื่อนแล้วก็ตรงเนี้ยฝั่งคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตเนาะโอเคก็คือพวงมาลัยจะเป็นทรง เอ็ม สาม ถูกปะ
ใช่ครับ
อ่าทุกคนเรามาดูพวงมาลัยนี่ นี่นะแต่ว่าเราไม่ได้เลือกทำแบบเป็น Alcantara หรือคาร์บอนเนาะ
ใช่ครับใช่
ก็คือจะเป็นพวงมาลัยหนังนะเพื่อนแต่ว่าเดินได้เป็น M เนาะ
ครับ
โอเคเป็นน้ำเงินดำตัดแดงนั้นเพื่อนโอเคประมาณนี้เลยเรือนไมล์ทุกอย่างเดิมเนาะปื้มเนาะ
เดิมหมดเลยครับใช่แล้วก็อ๋อแล้วก็มี
ก็ไม่ได้มีอะไร
coding เรือนไมล์
อ๋อจะมี coding ด้วย
ใช่ครับให้มันขึ้น Emperor ครับ อ๋อเดี๋ยวต้องสตาร์ท
อ๋อ อ๋อนี่คือเรา coding เพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็จะขึ้นคำว่า M เพอโอเคเดี๋ยวพี่ขอดูเครื่องนิดหนึ่งปื้ม
ครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องนิดหนึ่งเนาะว่าอย่างคันนี้ ทำ stage สองมาแล้วมีรายละเอียดอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่อง อย่างคันนี้เราทำอะไรบ้างเอ่ยเพิ่ม
มีเอ่อ ปั๊มไฮครับ
อ่าครับผมมีเปลี่ยนปั๊มไฮอ่า
ปั๊มติ๊ก
เปลี่ยนปั๊มติ๊ก
ใช่ครับแล้วก็มีเทอร์โบ custom ครับ
ก็คือเทอร์โบ custom ก็คือถ้าเกิดอธิบายง่ายมันเป็นลูกเดิมแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนใบถูกปะ
เปลี่ยนใบครับแล้วก็ขยายเพิ่ม
อ่า อ๋อขยายเพิ่มอ่าครับผม
ใช่ครับใบใบหน้าใบหลังเสื้อแกน
อ่าครับอ๋อก็คือเปลี่ยนหมดเลยแต่ว่ายังเป็นลูกเดิมถูกปะ
เปลี่ยนหมดเลยครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผมครับผม
แล้วก็มีพวกโบวาล์วครับ
อ๋อเปลี่ยนโบอฟวาลด้วย
ใช่แล้วก็กรองอากาศ
อ่าครับผม กรองอากาศเปลี่ยน
ครับ
ครับผมแต่ว่าไม่ได้เป็นกรองเปลือยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้เป็นกรองเปลือยก็คือเป็นกรองแผ่นเนี่ยแหละเพื่อนโอเคแล้วคันนี้ก็มีจูน stage สองถูกป่ะเพิ่ม
ใช่ครับจูนเครื่องแล้วก็จูนเกียร์
จูนเครื่องจูนเกียร์คันนี้ประมาณกี่ม้าเพิ่ม
สามร้อยสองแรงม้าครับ
สามร้อยสองแรงม้า
ใช่
อันนี้เราเคยดันดันไปได้มากสุดเท่าไหร่คันนี้
จริงๆเกียร์มันรับได้ถึงสี่ร้อยห้าสิบครับ
อ่าครับผม
ใช่แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเครื่องเพิ่งระเบิดมา
ครับผมก็คือเน้นใช้งานถูกไหม
เน้นใช้งาน
สามร้อยสองม้าเนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอนาคตมีทำอะไรเพิ่มมาเพิ่มคันนี้
มีจะทำโป่งหลัง เอ็ม สาม ครับ
อ๋อก็คือจะมีแผนทำโป่งหลังก็คือให้เป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิด เอ็ม สาม จริงๆอ่ะมันจะเป็นโป่งอ้วนๆด้านท้ายนั้นเพื่อนโอเคคันนี้เบ็ดเสร็จประมาณนี้เลยอ่ะใช้ค่าใช้จ่ายแพงไหมเพิ่ม
ประมาณล้านสองครับ
ประมาณล้านสองโอ้โหเพื่อนๆก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้นะคันนี้อนาคตก็น่าจะมีโป่งหลังเนาะแล้วมีขยับเครื่องอะไรอีกไหมเพิ่ม
เครื่องจริงๆถ้า มีงบอาจจะไปใส่เครื่อง
อ่าครับ
M เลยครับ เอ็ม สาม
อ๋อก็คือจะวางเครื่อง M เลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดวางเครื่อง M ต้องทำเยอะไหมหรือว่ามันบล็อกเดียวกันเลย
จริงๆก็ต้อง แปลงเยอะอยู่ครับ
ก็ต้องแปลงเยอะใช่ไหม
ใช่ครับ
พวกซุ้มชงซุ้มโชกอะไรพวกตรงนั้นถูกไหม
ครับ
อ่าครับผมได้เลยประมาณนี้ถ้างั้นพี่ขอฟังเสียงสตาร์ทรถอย่างเดียวก็ได้อ่ะ
ได้ครับ
อ่าเพื่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทรถสักนิดนึงนะผมก็ยังไม่เคยได้ยินเลยนะ อ่ามาดูซิว่าท่อทั้งเส้น stage สองเสียงจะประมาณไหน อ่าเสียงก็จะนุ่มๆแน่นๆนั้นเพื่อนก็สไตล์ สไตล์ตัว ไอ นั้นเพื่อนโอเคประมาณนี้
เบิ้ลเบิ้ลไหมครับพี่บอล
ได้นิดนึงก็ได้ โอเค เสียงก็จะอารมณ์แบบแน่นๆไม่ได้ดังมากถูกปะ
ใช่ครับ
หรือว่าเวลาขับจริงแล้วมันดังกว่านี้
จริงๆถ้าเหยียบดังครับ
อ๋อถ้าเหยียบดังใช่มี backfire ปะ
ใช่ มีครับ
อ๋อมี backfire ด้วย
ใช่แต่ว่าจูนมาเอา backfire แค่นิดเดียวครับให้รอบมันสูงประมาณสักหกพันห้าร้อย
อ๋อ ก็คือเราเราสามารถบอกบอกทางช่างได้ใช่ไหมว่าต้องการ backfire แบบประมาณไหนถูกปะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อ๋อโอเคได้เลยเพิ่มวันนี้พี่ขอบมากขอบมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่นั้นเพื่อนวันนี้ก็พาทุกคนมาดู เอฟ สามสิบ เนาะแปลงเป็น M สาม รอบคันเลย แล้วก็ยังมีจูน stage สอง อีกนะเพื่อน แล้วที่สำคัญคือน้องเขาไม่ได้มีแค่คันนี้นะ น้องเขายังมี แซด สี่ร้อย อีกนะเพื่อน บอกเลยว่า แซด สี่ร้อย นี้ในไทยหายากมากเลยนะเพื่อนเนาะ ใครที่อยากจะรอชมก็ติดตามกันมาเยอะ หรือว่ากดดูคลิปนี้กดไลค์เยอะนะเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะชวนน้องมาออกอีกนะเพื่อน ก็คือน้องเขามี แซด สี่ร้อย ด้วยนะ ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปถ่ายรถอะไรก็กดติดตามกันเยอะๆนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย